เบิ้ลน้อยใจถูกด่าปรับปรุงตัวแล้วแต่ยังโดนคอมเมนต์ด่า หลังนักร้องหนุ่มลูกอีสานเบิ้ลปทุมราชอาร์สยามหรือเบิ้ลอาทิตย์สมน้อยออกมาโพสต์ร่ายยาวระบายความในใจลงในเฟซบุ๊กน้อยใจที่ถูกคอมเมนต์ด่าดูถูกลืมตัวลืมกำพืดก้าวร้าวไร้มารยาทลามไปถึงบุพการีก่อนที่จะลบไปในที่สุดทำเอาบรรดาแฟนคลับอดจะห่วงไม่ได้วันนี้ได้เจอหนุ่มเบิ้ลในงานแถลงข่าวรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่กับอีปอบณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินเจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวว่า จริงๆ แล้วเราเป็นคนสาธารณะไม่ควรโพสต์หรอกครับก็ไม่อยากให้แฟนคลับเป็นห่วงเดี๋ยวเขาจะหาว่าสร้างภาพแต่ผมแค่อยากอธิบายว่าการเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นนักร้องก็มีหัวใจผมก็เป็นคนธรรมดาเดินดินคนหนึ่งไม่ได้ร่ำรวยหรือมาจากดาวคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ใส่ใจกับคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าเรื่องที่คอมเมนต์มาถึงเราอื่นๆที่เราเก็บไว้ในใจมาตลอดเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ทำก็มันอาจจะทำให้เป็นอารมณ์น้อยใจแล้วก็อยากอธิบายให้เขาได้รับรู้มากกว่าคือถ้าเรื่องไหนผิดก็ยอมรับนะครับแต่ 3-4 เดือนที่ผ่านมายังไม่เห็นมีอะไรที่เป็นเรื่องจริงเลยก็อยากให้ทุกคนไปสืบหาความจริงครับ